สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและมีของแต่งด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับปิ้นโปรรถบ้านครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนครับกลับมาเจอกันครับ ต้องมาพร้อมกับการรีวิวรถสวยๆคุณภาพดีและราคาดีๆนะฮะวันนี้ครับผมมีเจ้า พี พี วี อเนกประสงค์ยอดฮิตครับแบรนด์ตลาดครับ Toyota Fortuner ครับปี ศูนย์ห้า ครับตัว สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมท็อปสุดแล้วครับผมอ่า แต่อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ เอ้ย รถปี ศูนย์ห้า ทำไมหน้าปี ศูนย์เก้า ครับ ลูกค้าได้แปลงหน้ามานะ ให้มันดูสวยดูทันสมัยขึ้นครับผม เรามาดูสภาพของรถคันนี้กันเลยครับ มาเริ่มจากด้านหน้านะครับ โคมไฟครับ เลนส์โปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในโคมครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะฮะ เลนส์ใสกิ๊กเลย ไม่มีจุดไหนแตกลายงา ไม่มีจุดไหนขุ่นมัวเลยครับผม กระจังหน้าครับ สภาพดีอ่า ไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักนะครับผม คิ้วโครเมียมด้านบนฝากระโปรงครับผม มีริ้วรอยการขีดข่วนการใช้งานทั่วๆไปนะฮะ ไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักเช่นกันครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานครับ นี่ฮะด้านล่าง โป่งสี่ล้อแหมจากโรงงานครับ ล้อแต่งครับผมขอบ สิบหก ยางปี สิบแปด สภาพดอกยางยังพอใช้ได้อยู่นะฮะ ล้อแม็กสวยครับ โอ้โห ดูเท่ดูบึกบึนเหลือเกิน ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม ล้อขอบ สิบหก ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ครับผม ช่วงล่างล่ะ คัสซีล่ะ เป็นยังไง โช้คล่ะ มาดูกัน ดูนะฮะ ส่องเข้าไปดูครับ คัสซีตะเข็บไม่มีผุนะฮะ รอยเชื่อมต่างๆ เดิมๆจากโรงงานครับ โช้คไม่เยิ้มอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยครับผม อ่า บันไดข้างมีมาให้จากโรงงานครับ กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมนะฮะ มือเปิดครับ เป็นแบบโครเมียมจากโรงงานครับผม กระจกโตโยต้ากระจกโตโยต้านะครับ นี่โลโก้อยู่ครบ เปิดแผงประตูเข้ามาดูสภาพภายในกันหน่อยครับผม ภายในสีเบจครับแหมหุ้มด้วยหนังผสมพลาสติกนะฮะ ถือว่าสภาพดีครับผม มีรอยถลอกรอยลอกบ้างตามอายุการใช้งานครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานให้ใหม่นะฮะ สั่งอะไหล่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ช่องใส่แก้วมีฮะสะดวกสบายมากๆครับน็อตแก้มนะฮะไม่ได้ไขไม่ได้ถอดนะครับซอกเดิมๆนะครับผมรอยอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับสันประตูไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการพ่นทำสีเลยเดิมๆเลยครับผมเก็บสีริ้วรอยแค่ภายนอกเท่านั้นเองครับผมสภาพเบาะนี่ครับเบาะหนังจากโรงงานครับฟองน้ำแน่นๆครับปีกไม่ล้มครับสภาพเบาะสวยไม่มีจุดไหนขาดนะฮะสภาพดี น็อตประตูไม่ไขไม่ถอดน็อตเดิมๆครับประตูไม่เคยแกะนะฮะอ่าเรามาดูประตูต่อมาครับ แผงประตูหลังซ้ายก็ถือว่าอยู่ในสภาพสวยนะครับผมหนังยังตึงนะฮะรอยขีดข่วนใช้งานทั่วๆไปนะครับผม พี พี วี เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ครับเบาะด้านนี้พับขึ้นมาปุ๊บอ่า เพื่อขึ้นไปนั่งแถวที่สามครับผมนี่สภาพเบาะแถวที่สามก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยครับมีริ้วรอยการใช้งานรอยยับการนั่งทั่วๆไปอยู่แล้วครับแต่ไม่มีจุดไหนขาดฟองน้ำยังแน่นอยู่นะครับผมถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเลยทีเดียวนะครับ อ่าล้อหลังซ้ายครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเช่นกันยางแม็กซิสเช่นกันครับสภาพของคัสซีด้านหลังก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยนะครับดูครับไม่มีสนิมไม่ผุนะครับยางอะไหล่มีครบอุปกรณ์ทุกอย่างครบนะครับ ด้านท้ายครับผมนี่ Fortuner ตัว V สามจุดศูนย์ ครับผมสภาพของโคมไฟด้านท้ายครับ เลนสวยครับไม่มีจุดไหนแตกสภาพดีถือว่าสมบูรณ์มากๆพร้อมใช้งานฮะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดครับพร้อมทับทิมหลังนี่ด้านกันชนท้ายครับปลายท่อสแตนเลสมีครับนี่ครับยางอะไหล่มีครบทุกอย่างสมบูรณ์ รถคันนี้ครับมีการติดตั้งกล้องมานี่อ่ากล้องครับและออปชั่นพิเศษครับ นี่ฮะฝาท้ายไฟฟ้ามูลค่าหลักหมื่นนะครับรถคันนี้อุปกรณ์แน่นๆเลย นี่เป็นไงครับใช้งานได้สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ อ่าถือว่าอยู่ในสภาพดีเลย มาดูฝั่งนี้ครับ สีเต็มนะครับเก็บสีเก็บริ้วรอยมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปเก็บเพิ่มแล้วนะครับผมล้อแม็กก็ไม่มีรอยเบียดยางปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันทั้งสี่ล้อ คัสซีสวยทุกมุมทุกด้านครับนี่ฮะส่องเข้าไปดูกันเลยครับสภาพดีสภาพเนียนๆพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะ แผงประตูสวยเช่นกันครับหนังตึงนะฮะทุกอย่างสมบูรณ์พลาสติกไม่แตกไม่หักนะครับเบาะฝั่งนี้ก็สวยครับสภาพดีริ้วรอยการนั่งการใช้งานมีทั่วๆไปไม่ขาดฟองน้ำแน่นๆเลยครับผม ดูรอยเม็ดอาร์คครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานครับสันประตูไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการพ่นทำสีครับผมรถโครงสร้างเดิมๆครับผม แหลกหลังคามีมาให้ครับจากโรงงานครับนี่ เปิดประตูครับ ดูครับผมน็อตประตูไม่ไขไม่ถอดซอกเดิมๆครับ สติกเกอร์นี่จากโรงงานยังอยู่นะฮะทุกจุดนะครับ ถึงแม้รถปีลึกครับ แต่ซอกเดิมทุกอย่างเดิมน็อตเดิมนะครับผม รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยครับ เดิมๆจากโรงงานตลอดแนวนะฮะไม่เคยมีการทำสีด้านในซอกในเลย เก็บสีแค่ภายนอกอย่างที่ผมแจ้งนะครับผม อ่าแก้มหน้าก็ไม่ถอดไม่ไขถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม เปิดด้านหน้าขึ้นมาดูนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับผมสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่นะครับ นี่ครับแผ่นบุกันความร้อนนะฮะถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีครับอ่าไม่หลุดไม่ลุ่ยนะ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยครับ เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สามจุดศูนย์ ครับ อินเตอร์อยู่ด้านบนครับผม มาพร้อมจมูกระบายอากาศนี่น็อตแก้มครับ ไม่ไขไม่ถอดนะครับ ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆ ไล่เข้ามาครับมาถึงด้านหน้าครับผม รถไม่มีชนหนักนะฮะ มีการแปลงหน้าเพื่อความสวยงามเท่านั้นครับ สภาพพลาสติกภายในห้องเครื่องล่ะ ผมว่ารถปี ศูนย์ห้า นะ บางคนก็กังวลใช่ไหมครับว่า เฮ้ยพลาสติกเนี่ยมันจะกรอบถังพักน้ำต่างๆเนี่ยมันจะแตกต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะอ้าวอ้าวดูตรงนี้ครับ สมบูรณ์ครับ ทุกอย่างทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยครับ ว่าภายในมันสภาพเป็นยังไงครับ เรามาดูที่ภายในของเจ้า Fortuner คันนี้กันนะครับ เริ่มจากสภาพคอนโซลก่อนเลยนะครับผม คอนโซลปี ศูนย์ห้า รถปีลึกหน่อยแล้ว แตกหรือเปล่า สมบูรณ์หรือเปล่านะฮะอ่ะดูครับสภาพสวยครับแอร์แบ็กสองลูกฮะพวงมาลัยหนึ่งลูก ที่คอนโซลหนึ่งลูกถือว่าอยู่ในสภาพดีครับ ช่องใส่แก้วครับ ใช้งานได้ปกติช่องแอร์ปรับเลื่อนได้ปกติทุกอย่างครับผม นี่พี่เจ้าของเก่าใส่จอทัชสกรีนไพโอเนียมาฮะ เป็นไงครับ สภาพดีเลยครับผม นี่ เป็นไง ต่อ iPod เชื่อมต่อบลูทูธทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะฮะ ระบบแอร์เป็นออโต้ครับ แสดงผลแบบดิจิตอลนะฮะ อ่า ปรับ แรงดันพัดลม ปรับอุณหภูมินะครับ ทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ครับ รถคันนี้ครับ อย่างที่แจ้งครับ ตัวท็อปนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้ ออปชั่นแน่นสุดแล้วฮะ ในปี ศูนย์ห้า ครับ นี่ Parking Sensor มีนะครับ กล้องถอยหลัง อ่า ใช้งานได้หรือเปล่าดูดิ นี่ครับ กล้องใช้งานได้ปกติครับ สภาพสมบูรณ์จริงๆนะฮะ เบาะภายในพวงมาลัยทุกอย่างมัลติฟังก์ชันมีครบคันนะฮะ ถือว่าสภาพดีเลย ดูผ้าหลังคาครับ ผมทำการสปาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์มากๆครับผม เป็นยังไงบ้างครับ พี พี แบรนด์ตลาดยอดฮิตครับจะกี่ปีผ่านไปรถมันก็ยังดูทันสมัยอยู่นะฮะอ่าสภาพดีครับสีภายนอกเต็มสมบูรณ์นะฮะเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วโครงสร้างสวยรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับผมนะและมีของแต่งด้วยไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ล้อแม็กแต่งฝาท้ายไฟฟ้าอันนี้มูลค่าเกือบ ห้าหมื่น แล้วนะฮะและมีเครื่องเสียงจอทัชสกรีนมาพร้อมกล้องถอยทุกอย่างพร้อมใช้งานเลยครับซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับผม สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมของแต่งมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาทนี่ถือว่าราคาดีมากๆนะครับหาหาอยู่ครับแนะนำเลยครับเจ้า Fortuner คันนี้ครับผมติดต่อมาได้เลยตามช่องทางต่างๆทุกช่องทางที่ผมมี ไลน์ แอด YouTube Fanpage หรือใจร้อนโทรมาครับอยากได้คลิปเพิ่มรูปเพิ่มนะฮะเดี๋ยวผมส่งให้ครับผมการรีวิวของผมนะฮะเราดูสภาพกันเนี่ยตอนผมไปซื้อรถผมก็ดูแบบนี้ครับดูรอยเม็ดอาร์คดูคานหน้าดูด้านท้ายทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะไม่มีชนหนักครับผมยุคปัจจุบันครับซื้อรถกันแบบออนไลน์ครับลูกค้านะรอรับรถที่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับผมซื้อจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารเพิ่มครับเดี๋ยวมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลนะฮะไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านมีไฟแนนซ์บริการมากกว่าสิบสถาบันครับเราดูแลทุกอย่างจนครบจนจบครับผมรอรับรถที่บ้านสะดวกแน่นอนครับในยุคโควิดครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะครับมีเข้าใหม่ทุกวันรถสวยคุณภาพดีราคาดีครับที่โปรรถบ้านครับคอยติดตามได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ